มีของดีใกล้บ้านก็ต้องประชาสัมพันธ์กันหน่อยครับ กระทรวงพาณิชย์ประกาศขึ้นทะเบียน GI หอยนางรมท่าโสมของดีจังหวัดตราด เนื้อแน่น อวบอ้วน รสสัมผัสนุ่มหวานฉ่ำ สร้างรายได้ให้ชุมชนปีละกว่า 190 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ท่านฟังไม่ผิดนะครับ นั่นคือหอยนางรมท่าโสม ของจังหวัดตราดเขานี่เอง ที่เพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียน GI หรือว่าสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เป็นลำดับที่ 4 ต่อจากสับปะรดตราดสีทอง ทุเรียนชะนีเกาะช้าง และทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัด หอยนางรมท่าโสมเนี่ยเขาบอกว่ามีลักษณะพิเศษก็คือ เนื้อหอยสีขาวครีม เต็มฝา เนื้อแน่นอวบอ้วน รสชาติหวานนุ่มละมุนลิ้นนะครับ โดยพื้นที่การเลี้ยงหอยนางรมท่าโสมที่ขึ้นทะเบียน GI มี 4 หมู่บ้านครับ ก็คือบ้านท่าโสม บ้านละมีบ บ้านสลัก และบ้านอ่างกระป๋อง ตำบลท่าโสมเขาสมิงจังหวัดตราด เขาบอกว่าที่หอยนางรมท่าโสมอร่อยเนี่ยก็เพราะว่าสภาพน้ำบริเวณปากแม่น้ำเนี่ยมีทั้งน้ำทะเล น้ำจืดและน้ำกร่อยไหลมาบรรจบกันทำให้มีระบบการไหลเวียนน้ำที่ดี อุดมสมบูรณ์ แพลงก์ตอนมีเยอะมากนะครับ ซึ่งใครที่ได้ลิ้มลองมาแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ